มามัดมัดดี
ครับผมนะเรื่องราวพิถีประเพณีวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นนะผมมีความหลากหลายนะ ผมเคยนำเสนอหลากหลายนะด้านดนตรี
นี่เหรอไม้พัง
การเล่นพื้นบ้านของโดยเฉพาะกลุ่มชาวไตนะผม
มีอ่ะ
สุดท้าย
มีเอา
เคยถ่ายทำนะครับ
ทั้งอันอันอัน
การเข้าหน้ากองหรือว่าการประกอบ
กองมันนะเอามัดกองก่อน
หน้ากองแบบของไตวันนี้ก็
ที่กองให้มัดอะไร
อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาดูกระบวนการวิธีการการประกอบ
ไหล
ผมมัดกองก่อนนี่
หน้ากองนะ
นี่
แบบไตๆนะผม
ยังหมุนมัดนะ
อุปกรณ์
ไม้พังนะมีมุ่นใหญ่ก็เออ
ไม่ให้มัดป้อน
ตรงนี้จะเป็น
ฮะ
มัดป้อนอะไร
ตรงนี้จะเป็นหนัง หนังวัวหนังควาย ฮะ
โอ้เออ หนังโบหนังโบ
หนังวัวนะ หนังวัวที่เขา
อืม
ตัดแผ่นกลมๆนะแต่เห็นว่าเอามาแช่น้ำ ตอนนี้เขากำลังจะ ประกอบ สลาเดิม สลาเดิมนะเคยเคยถ่ายทำครั้งหนึ่งนะวันนี้มาเจออีกถ่ายทำอีก กระบวนการวิธีการประกอบกองก้นยาวนะตรงนี้เรียกว่ากองก้นยาว เขามาเรียกว่ามาซ่อมนะผมไม่ได้ไม่ได้ทำใหม่นะเอามา หน้ากองมันหน้ากองพังนะก็เอามาเปลี่ยนหน้ากองใหม่มาซ่อมใหม่นะผมซ่อมแซมนะ เราผมมาดูนะ การเรียกว่ากระบวนการวิธีการ
อันก็ใส่ยังไม่จริงอ่ะฝามกผมจะเตียงซากเลย
กระบวนการวิธีการทำเรียกว่า หนังกองหน้ากองนะ
ผมจะใส่เฉพาะไผ่พงเนาะที่ดู
ดูไป
ใส่มาว่า
หนังนี่เขาจะเจาะเป็นรูนะครับผม เขาจะเจาะเป็นรูเป็นเป็นวงกลมนะกระบวนการวิธีการนี่นายช่างเขาจะรู้ดีนะผมเดี๋ยวจะได้เห็นนะการประกอบหนังกอง หนังหน้ากองนะ นะตอนนี้เขาก็เอาหนังนะมาจะมาผูกติดติดกับโครงเหล็กตัวนี้นะผม หลังจากที่เขาเจาะรูเสร็จ นายช่างก็กำลังนะทำกระบวนการวิธีการการ ทำกองก้นยาวของชาวไตนะนานๆนานๆจะได้เห็นนะ ถ่ายทำไว้นะเพื่อเรียกว่าประดับความรู้นะผม ช่วงนี้ก็สลานายช่างกำลังเจาะรูนะผม เจาะรูหนังหนังกองหนัง ที่เขาทำเป็น รูปแบบกลมๆนะที่เขาจะติด หน้ากองตรงนี้นะครับผม วันนี้จะแล้วก็
เดี๋ยว
แล้วกำเดียวเนาะ
เดี๋ยวไป
ขันตังพดกำเดียวเนาะ
ขันตังเบิ้ลเมาตรงขันตังอยู่
ฮะ
ขันตังเบิ้ลมาตรง
ขันตังลมนั่นเมีย
ขันตังมีสักบาทตรง อ่าตกใจ
<laughs> ครับผมดิสุดต่อนะ
นี่นี่นี่
ครับผมอันนี้เขาหลังจากที่เขาเอาเชือกร้อยผูกติดกับโครงเหล็กแล้วเอามาแช่น้ำอีกครั้งอาแจมันยัง คือมันมันโอนนะ
โอนโอน
อ๋อให้ให้ให้
โอน แล้วมันจะมาแข็งแข็งไว้
หนังนี่มันมันอ่อนนะครับผมยืดหยุ่นก่อนที่จะนำไปใส่ตัวกลองแล้วผม กระบวนการวิธีการทำหนังกลองแล้ว ที่เห็นตรงนี้นะเป็นเชือกที่เขาจะใช้ผูกยึดโยงยึด ยึดโยงกับ เรียกว่า หน้ากลองนะอาจจะมายึดโยงผูกติดกับตัวกลองตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ในสลาในสร้างเขากำลังร้อย ดู อันนี้เป็นหนังอันนี้มันใช่สายนี่กะสายสายสัง
โอ้มันต้องน้อยนะว่าให้เงินเนี่ย อืมสักคน
สลานี่เขากำลังร้อยนะ
เสียมเนี่ยเอาเอากี่กล่อง
ร้อยผูก
ตัดผมที่จับมันเฉียง
ก็ การกระบวนการวิธีการการทำกลองนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะต้องเป็นช่างฝีมือนะเรียกว่าภูมิปัญญาของท้องถิ่นชาวบ้านเขานะผม
เราเอาไฟเอาเหรียญมาเลย สองบาทนะรถมา
อืมแค่ที่คนกันที่มันเจ้าตกไปที่ติดดี
ครับผมหลังจากที่เขาร้อยเขาสอยไอ เชือกนะผูกติดกับหนังกองเสร็จก็เดี๋ยวหน้าจะคงจะไปผูกติดกับหน้ากองอันนี้เรียบร้อยยัง อันนี้
เรียบร้อยอ่ะ
อ๋อเอาไปติดหรือยัง
ผมไปติดนะ
อ่าบันท้าท้าหมักนาวด้วยนะท้ายังไงท้า ทุกน้ำมันเนี่ยทุกฮะ
ทาเสียงเอา
ท้าเสร็จแล้ววะอ๋อรอไปรอไปใส่กล่องให้หน่อย
เราใส่ในดิ้งอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวดูต่อนะฮะ
เอาไข่ทุก
ฮะ
ให้ทุกคน เคยดับ
ครับผม เรียกว่ากระบวนการวิธีการทำกลองก้นยาวของกลุ่มชาวไตนะก็ นานๆจะได้เห็นครั้งหนึ่งนะครับผมปกตินี่เจนเขาตีนะเขาตีเขา ฟ้อนเขารำเขาตีกลองตามงานวัดต่างๆของชาวไตนะแต่กระบวนการวิธีการนี่
เนี่ย
จริงๆแล้วผมผมก็เคยถ่ายทำครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้มาเจอก็ถ่ายทำไปอีกนะ
เคยทุกตักมัน
อ๋อ อ่ะเป็นเป็นช้างเอาถูนี่เป็นไงเนี่ย ไข่อะ
ไข่ไข่ไข่
เป็นไข่อะ
เออไข่
อ๋อ อ่า
น้ำยาหล่อลื่นอ่ะ
อ๋อ ดูเขาประกอบหน้าหนังกอง หน้ากองติดกับ ตัวกองนะครับผม ต้องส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 ามคนช่วยกันทำนะคนเดียวนี่คงทำจะทำไม่ไหวเพราะจะมีการดึงกันช่วยกันจับกันยึดเลยนะ
เก่ามา เปียกเลย
เขาก็จะเชือกร้อย ตอนนี้เขาก็ กำลังเริ่มต้นใช้เชือก ร้อยร้อย ผูก ยึดดึงนะให้มัน ตะวันหน้ากอง หนังกองติดกับตัวกองนะครับ
ใส่ในเขากัน อืม แบบโทรศัพท์มันใส่นั่นป่ะ ใส่เกกับใส่เกใส่หมด
ที่เห็นนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้นะผมจะมีสิวมีค้อนมีกรรไกรมี อ่า เรียกว่า เครื่องเครื่องมือนะที่เขาใช้ นำมา ใช้นะผม ตอนนี้นายช่างสลาเขากำลังร้อยนะร้อย หน้ากองตัวนี้ติดกับตัวกองของตัวนี้นะ ก็คงจะใช้เวลานานอยู่ แต่ว่าเขาว่าวันนี้เสร็จแน่นอน
อืม เก่า เก่ามา โอ้ เอาออกมา
อ่า
โอ้
เชือกนี่เขาจะร้อย
โหแสนแสนหมดนะ
อ่าร้อยยึดดึงนะผมอ่าตัวหนังกองหน้ากองติดกับตัวกองตัวนี้นะผม ร้อยอ่าร้อยไปได้มาด้วยความชำนาญนะผมต้องอ่าต้องชำนาญนิดหนึ่งนะ กระบวนการการทำกลอง อ่าตัวนี้การเปลี่ยนหน้ากองหนังหน้ากองที่เขาใช้ตี
ขาเม็ดขาเม็ด
อันนี้กรอบตรงนี้
เอาขาคารัดไว้นั่นนี่ ดึงลง
ครับผมช่วงนี้นายช่างก็กำลังเรียกว่าใช้เชือกนะทั้งร้อยทั้งผูกทั้งมัดทั้งดึงนะผม อ่าเพื่อจะยึดเรียกว่า หน้ากองติดกับตัวกลองตัวนี้นะครับผม นั่นต้องใช้เวลานะ ต้องช่วยกันสองสองคน จะช่วยกันทำนะผม อ่าเดี๋ยวราคาเป็นก็หือ เท่าไหร่นี่
สิบห้าตัน
อ่าเปลี่ยนหนังกองอ่าบอกราคาให้หน่อยนะราคาพันห้าร้อยบาทนะผมสำหรับสำหรับเปลี่ยนหน้ากองนะ
หน้ามันอย่างเดียว
อ่าหน้ามันอย่างเดียววะ อ๋อ ก็ไม่แพงนะ <laughs> โฆษณาให้หน่อยอ่าถ้าใครมีเรียกว่ากลองนะที่มัน อ่าตัวกลองนี่ยังดีอยู่แต่ว่าหนังหนังกลองนี่ผุพังไปก็สามารถมาเปลี่ยนได้นะผมติดต่อมาได้หลังไมค์มานะฮะ อ่า จะบอกให้นะครับผมราคาบอกให้เรียบร้อย ค่าเปลี่ยนนี่พันห้าร้อยบาท แล้วก็อยู่ที่กองเล็กกองใหญ่ด้วยนะครับผมเนาะกองใหญ่กองลำบงกองลงกองตุงนังได้หมดเนาะ
ได้หมด
อ๋อครับผม ได้กุมเดียวค่ะ
ได้กูมิว
อ๋อครับผมก็น่าจะได้ ได้ทุกอย่างนะผมกองนะขึ้นชื่อว่ากองนี่ หนังนี่เขาใช้หนังวัวอย่างดีนะผม
หนังต้องไม่ยิงยันก็ไม่เข่งก็ไร
ครับผมก็ โฆษณาให้เขานะผมก็ถือว่า มัน ไม่ค่อยจะได้เห็นนะ กระบวนการนี้จริงๆเราต้องนนไปที่โรงงานเขานะทำสำเร็จมาแต่ตรงนี้เขานายช่างชาวบ้านเขาก็ เรียกว่าภูมิปัญญาของเขานะผมการเปลี่ยนหน้ากองเดี๋ยวต้องเสร็จนี่จะได้เห็นนะ ครับผมหลังจากที่เรียกว่าช่วยกันร้อยช่วยกันดึงนะ ผูกยึด
ถึงอีตก
ผูกยึดตัวกองนะให้ติดกับหนังหน้ากองนะผมก็ ก็ใช้เวลานานนะผมแล้วก็ยังไม่เสร็จนะเขาต้องดึงให้เข่งให้ตึง กระบวนการนี้เขาจะทำให้ตึงให้เข่งอีกนะผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้ว หลังจากที่เขาผูกโยงติดเสร็จ เรียบร้อยก็ยังมีการที่แบบดึงให้มันแน่นนะผมให้มันตึงนะต้อง ใช้กำลังออกแรงนะออกแรงดึงทั้งดึงทั้ง
เขาเบี้ยวเบี้ยว
ตอกนะผม
กำตังเขานะ คือมันเขา
เอาไว้แล้วนะ
เขาอีกนะ เอาเสร็จ เฮ้ยไหนไหนไอ้ก็ออกของไปเนาะ นั่งชิคยังยิก
ได้กันไหนก็ตั้งนั่นเข้ามา เสื้อ
ครับผมกระบวนการวิธีการเขาทำนี่ ก็ไม่ใช่ง่ายนะเขาจะ
อันนี้ความก็ได้เยอะได้เยอะทั้ง พิษเขาแทงอาอาร่อยออกนั่นไหน
อ่าเรียกว่า หลังจากที่เขาดึงเขาขึงเขายึดติด
หน้าผม
กอง
ทำไมถือกลางผูช้ำ
หน้ากองติดกับตัวกองแล้วก็
ได้เนาะ
เอ๊ะ
ได้เนาะได้เนาะที่ปาดเปลี่ยนอ่ะ
ที่ดิ้วก็นี่ ดิ้วเฮ็ดหูก็นี่
อยู่ที่เอาจึกซอยนั่น
เออจึงซอยนี่
เอาจีนเนี่ย
ยุบ
ไปผู้ใหญ่ก็มันก็นั่นแท้
ปัดตั้งนานมาหรอ
กำพลัดเจ้านะแต่อีนี่มันมีติดป่านั้นนี่ยุบอีได้
ครับผมกระบวนการการทำ
ยุบอันนี้ได้ยุบอันนี้ได้ยุบตรงนี้ได้ตอกตอกตอกเอ
กลองนะ
เออ
การเข้าหน้ากลอง
เป็นอะไรนะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม
เออ ผมน่าดูเอานี่ออกขึ้นโย่
ออกเป็นอีก
อ่าส่วนนี้ก็ตกแต่งหน้ากลองนะผมตกแต่ง
ชิคกี้นั่นนะ กับเสร็จนั่นกิบก็เลย
อ่าลองตีพอแล้วตุ้งๆพอแล้ว
น้ำเบี้ยง
ครับผมนะก็อ่านี่ก็คือกลองก้นยาวของกลุ่มชาวไตนะผมที่เขาใช้ตีฟ้อนนกฟ้อนโตฟ้อนเจิงฟ้อนลายนะก็ นายช่างสลานี่เขา เรียกว่ามา เรียกว่า ใส่นะใส่หนังติดหน้ากลองนะเรียกว่าเอามาซ่อมแซมใกล้จะเสร็จอ่ะ ก็เรียกว่าสองคนทำนี่ทั้งวันนะผม
ตัด ตัด
ใกล้จะเสร็จอ่ะเดี๋ยวจะอาจจะได้เห็นนะ กระบวนการนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เขาต้อง
อิน
เดี๋ยวจะมีวิธีการพิธีการเขาอีกนะ
โอเคโอเคสุดยอดนะ
สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอดนะ
จะได้ปลดขันตังอ่ะ ครับผมอบอกราคาให้ก่อนนะ ราคาเปลี่ยนพันห้านะผม อ่าพันห้าแต่ว่ากองนี่มันจะมีกองเล็กกองใหญ่อะไร
เยนามัน เยนามันได้กันพันหัน
กองเล็กกองใหญ่แล้วก็กองอะไรก็ได้นะที่มันผุพังนะอยากจะเปลี่ยนหน้ากองหลังหน้ากองก็เรียกว่า
พันเอาพันหาก็เปิดมาติ๊กๆกันเนาะ
ติดต่อได้นะผมหลังไมค์นะ ครับผมกระบวนการหน้าใกล้จะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเอ้า
อีดีกะ
เออ
อีดีกะ
ครับผมสลา
เอออีดีกะ
สลา ลองลองอ่าลองเจิงนะ
เออดีดีกะ
เออ มาละเสียง <laughs>
อีกะ
อ่ากองก้นยาวแบบของชาวไตที่เขานิยมใช้แห่นะแห่ฟ้อนลำนกลำโตอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับเขาเรียกว่ากองก้นยาว นะช่างสลาเขาทำก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ทั้งวันนะผม ก็เวลาเขาแต่งเสียงนี่เขาจะมีอ่า เขาเวลาเขาไปตีที่ เสียงค่อยเสียงดังเสียง เสียงเพราะไม่เพราะนี่เขาจะ อาจจะมี เรียกว่าติดติดหน้ากลองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เสียงเดียวอ่ะเสียง
โลน
ฮะ
โลนึง หกคันเนี่ย อืมอันนี้มหาจามเห็นเอา เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วหายตอนแล้ว อ้าวหายดังๆเลย ครับผมนะก็กระบวนการวิธีการทำกลองก็อาจเป็นอันเรียบร้อยนะผม
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเคเนาะ
โอเคแล้ว
โอเคโอเค
อืม
ก็ใช้ไปเรียกว่าไปไปตีนะฮะก็มันจะมีคล้องฉาบนะผมอ่าใช้คู่กันอ่าชาวไตกลุ่มชาวไตเขานิยมเรียกว่ากลองก้นยาวนะผม
โอ้แม่มาของผู้ต้องเรา
หรือว่ากลองมองเซิงก็ใช่นะ
ไอ้ที่ต้อง
ขอบคุณครับผม
ไปทางลำเบิงเรา มันไปเท่ามาแล้ว